ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ก้านครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมครับ คือคลิปคลิปนี้นะครับผมเนาะ คือผมไม่ได้โทรหามาวินไม่ได้โทรหาป้าต่อยไม่ได้โทรหาน้องน้ำเลยเพราะว่า มันเป็นจังหวะผมผ่านมาพอดีพอดีผมเอากล้องติดรถมาพอดีเดี๋ยวยินข่าวว่ามาวินว่าเมกันเป็นมาอยู่บ้านแล้ว หลังจากที่ไปรักษาตัวที่กรุงเทพเป็นมาเมกัน เห็นไหมวะมาที่นี่ท่านผู้ชม เป็นในเมกัน เอฟ ซี เพิ่นถามหาถามข้าวถามข้าว หายหน้าหายตาไปโดยไปอยู่ใส่เพจหยัง
โอ้ย เอาไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
เออ
เอาได้ยินว่าไปหลงบ่
ไปเหรอ <chuckles>
ไปไปนั่งแท็กซี่หลงบ่เรื่องไหนเอาคือว่าจังสันคือเป็นจังสันถามเนี่ย
เออ อัน บ่แม่นหยังดอก มัน มัน มันเบาหวานพาย่าง <chuckles>
เบาหวานผ้ายาง อืม คือมี เอฟ ซี บอกว่า หนุ่มอาร์มคิดถึงแม่ก้านเนาะ บ่ได้ไปทายหลายงวดแล้วผมก็เลยบอกว่า โอ้ยคิดถึงแม่ก้านกับกลับไปไปทายเพิ่นบ่ได้เพิ่นอยู่กรุงเทพก็ที่ให้ข่อยนำไปทายอยู่กรุงเทพได้บ่ ให้นำไปทายกรุงเทพก็ทายได้
อืม
แต่ว่าบ่ได้ไปถึงขนาดนั้นก็รอจังหวะเพิ่นมารอรอลูกสาวเพิ่นมาส่งสะก่อน นะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นไงแม่สบายดีบ่
เออ สำบายดี
อาการดีดีขึ้นไป
ดีขึ้นอยู่ คันคันแม่นบ่ไปแม่นตามืดเดะ
แม่นบ่ แม่นบ่มันมันบอกให้
เออ
เอฟ ซี ฟังกันน่ะมันเป็นลักษณะจังไดอาการแบบนี้
อาการน่ะ คัน คันลางเที่ยมันคือฟ้าสว่าง
ครับ
มันมามันก็มืด เดี๋ยวก็สว่าง เดี๋ยวก็มืดแหมอืม
ครับผมอืม
มันเป็นมัว ๆ ไป
มันมันเป็นแบบว่าคือมันมันแม่นตัวตนของเฮาบ่หรือว่าแม่นตัวตนเฮา
เป็นตัวตนอยู่
ตัวตนบ่เฮาเฮารู้สึกโตอยู่บ่แม่
อืม รู้สึกตัวอยู่ คันเราย่างไปจั่งซี้ คัน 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 มัน มัน มันก็มัวไปเลยล่ะ
อืม
คันมันสว่างมันก็แจ้งจ่างป่างไปเลย
ครับ
อืม
งวดบังหันได้บ่สี่สาม
มันก็ ได้
บ้านเลขที่เจ้าของ
บะ ได้ทั้งบนทั้งล่าง <chuckles>
แม่นบ่บ้านเลขที่เพิ่นสี่สามที่บอกหนึ่งสี่สามบ่
เออ เออ
เออที่ว่าบ้านเลขที่แม่การท่านผู้ชมมันก็เข้าอีหลีแต่ว่า ผมก็บ่ได้มาผมก็คือ ก็ยังได้บ้านเลขที่แม่การก็เข้าอยู่แล้วเพราะว่า คือเพิ่นหัวจะกลับมาจากกรุงเทพนะแม่การเนาะแล้วก็มารักษาตัวอยู่บ้านเฮาเบิ่งให้เพิ่นไปรักษาตัวอยู่กรุงเทพ นะครับพอผมคุยกับทางมาวินอยู่คุยกับทางป้าต่อยอยู่เดี๋ยวจะให้มาไทยกันอีกเทีนึงนะครับแต่ว่ามื้อนี้ข่อยมาสัมภาษณ์ก็คือ สารทุกข์สุขดิบของเพิ่นว่าเพิ่นอาการดีขึ้นยังจังซี่ไหมครับท่านผู้ชมเนาะเออแต่ก็อาการดีขึ้นมาแม่จักจักจักเปอร์เซ็นต์ประมาณ
อือ บ่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
บ่ถึงยี่สิบ
อืม
เอาคือว่าจังซั่น
อัน ไป
มันเป็นออดๆแอดๆบ่หรือจั่งใด
ไปว่างหั้นไปกรุงเทพเอายาไปอยู่ แต่ว่ายาบ่ถึง
อ๋อยาบ่ถึง
อืม
อ๋อ
ยาขาด
เอาเป็นหยังคือได้คือได้ไปหลงได้ยินว่าไปเอิ้นแท็กซี่หลงบ่หลงสาวหลงสนไปไปทัวร์เลยบ่หรือจั่งใด
<chuckles> เออ ไปเตลิดเตะเรอเออไปฮอดอยู่ป่ากล้วยพู้น
ได้ยินข่าวเด้ออันนี้คือได้ยินข่าว อีหลีน่ะ
ไปทั่ว เออ
แต่ว่าที่นี่จำทางกลับบ่ได้บ่หรือจั่งใดเอิ้นสิเอิ้นแท็กซี่กลับบ่ได้บ่แท็กซี่แท็กซี่บ่ว่าบ่จั่งซี้จั่งซั้น
ลาเอาจดหมายแหน่นาย เอกพงษ์นามสมบัติ
อืม เออบัดนี้นี่แท็กซงแท็กซี่บ่บอกว่าเออป้าไปผิดนะอย่างงู้นอย่างงี้บ่บอกบ่หยังบ่เอาเราไปทิ้งเฉย
อืม เอาไปถิ้มเสย
แล้วจ่ายเงินเขาพร้อม
เฮ้ย เงิน สองพัน แปดหมื่น
เป็นอีลิน
โอ้
แม่มันบัดทีนี้
จ้างแต่รถอยู่หั้น
เอออยู่จั่งซั้นล่ะ
กลับไปอยู่จั่งซั้นล่ะ
โอ
ซ้ำว่าหนำสิ
้
สิพาเราไปส่ง เดี๋ยวไปส่งถึงที่เลยพะนะ
ครับอืม
บัดไปฮอดมันบ่แม่น
ครับอืมมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม
นะครับท่านผู้ชม
แต่แม่นมาต้มลาวคักเนาะเขาว่า
ว่าไงคือลาวต้มลาว
อืม
ต้มบักคัก
ต้มคักคักแท็กซี่ต้ม
อื้อหือ
แนวเราได้ขึ้นไปแล้วเนาะ โอ๊ย พากันลงซะ
อ่า ครับ
ข้อยไปบ่ถูกดอก
อ่า
ก็สิว่าแต่เราก็ได้ลง
โอ้น่าจะสิกับคนอีสานบ้านเฮานี่แหละ
อืม
อืมนี่แหละครับท่านผู้ชมคือเห็นบอกว่าหนุ่มอาร์มทำไมไม่ไปถ่ายแม่ก้านให้หน่อยไปถ่ายประมาณนี้ให้หน่อยก็คือวันนี้มาถ่ายแม่ก้านคืออัปเดตนะครับมาอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับการอาการของแม่ก้านนะครับซึ่งเพิ่นป่วยเพิ่นบ่สำบายโตของเพิ่นนะครับก็ต้องไปรักษาเพิ่นอ่าอยู่กรุงเทพแม่นบ่ไปรักษาตัวอยู่กรุงเทพเพราะว่าก็มี เอฟ ซี เป็นห่วงหลายๆคน
ไปเบิดตาสว่างมาอยู่เดะ
แม่นบ่
บัดเบิดยาเขาเสียกมืดมาอีกอยู่เดี๋ยวนี้เออ
แม่นบ่โอ้
ตาหน่าย
นะครับ
อืม มันเป็นฝ้ามาแหม
อืมเอา
เดี๋ยวก็สว่างเดี๋ยวก็
บัดนี้พ่อมาอยู่บ้านเฮาแล้วเป็นจั่งใดเนี่ยเป็นแบบใด
อืม อยู่บ้านเราบัดดีขึ้นเป็นสว่างแหม
อืม
ไปกรุงพู้นเป็นวินวินเมาเมา
มันก็ยังว่าเนาะในกรุงเทพเนาะรถลามันหลายจั่งซี้มองพี่น้องเฮาก็บ่บ่มีเนาะ
บ่ มันอาจสิมีคือผีฟ้าตามเราไปจั่งซี้แหม
เอ้าเดี๋ยวมันเกี่ยวหยังกับผีฟ้าเดี๋ยวเว้าให้ฟังแหน่
อืม อ้าว สายแนนมันมาจั่งซั้นเดะ
แม่นบ่
เออ
สายสายเชื้อสายเฮามันมาแบบนี้
เออ สายเสียเรา
โอ้เดี๋ยวๆเว้าให้ฟังแหน่เรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีฟ้านี่เป็นจั่งใด
อืม อัน อันผีฟ้ามันเป็นซุมตั่ว
อืม
อืม อัน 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 เพิ่น โอ๊ย บ่รู้คือกันล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ อั่น มันเป็นนำสายแนนมาแต่พู้น เว้นแต่เราสิตัดออก
อืม อืม
ตัดกรรมตัดเวรออกจากกัน
ครับโอ้มันสิเป็นแบบนี้เลยแม่นบ่แม่
อืม
บัดทีนี้ทุกทุกมื้อนี้ได้มีสิ่งลี้ลับสิ่งหยังมามาซูนเราบ่หรือแบบใดบ่มี
บ่บ่มี บ่มีเลย
บ่มีแม่นบ่
บ่มี
แต่กี้น่ะแม่นอยู่แม่นบ่
แม่นอยู่
<coughs> ผมสังเกตเด้อท่านผู้ชมแต่ก่อนนี้เนี่ยแม่การเนี่ยเพิ่นยังไม่ได้ไปรักษาตัวเนาะ
อืม
ผมสิสังเกตตรงที่ว่าเพิ่นเว้าดู ถามถามคำเดิม ตะกี้ไม่ได้ถามผมคำเดิมเลย
อืม ซ้ำๆ
ถามถามซ้ำๆคำเดิมวนไปวนมา
ตั่ว
มาวินกับวอยผมฟังกันกับเป็นที่กัน นะครับบัดที่นี่พอเพิ่นหูเริ่มหูโตแล้วได้ยินว่า ไผเรียนเบา <laughs> เออ เนาะอาทิตย์นี้ใครๆก็ว่าช่วงนึงมีแม่การนี่สิย่างไปลงนองลงหนองน้ำบ่
เออ พู้นย่างไปสิไป ไปเตลิดเตะเลยเดะ
สิลงไปลงน้ำพร้อม
บ่ บ่ลง แต่ว่าแต่ว่าสิไปเตลิดเตะเลยเลย
บ่ลงบ่ แต่บัดนี้นี่หูโตเจ้าของบ่
บ่ ไปไปเรื่อยเรื่อยเลยแหม
บ่ฮู้พร้อม
ย่างไปเรื่อยเรื่อยเลย
แล้วบ่ฮู้โตตนเจ้าของว่าเจ้าของย่างไปไส
เออ
บัดนี้นี่อาการแบบนี้มันมันเป็นแบบใด
ลางเที่ยมัน มันก็ลางเที่ยมันก็สว่างมา เอ้า กูมาอยู่นี่ได้จั่งใดแหม
อืม อืม
มันผีเข้าผีออกแหม
อืมอืมอืม
แม่นบ่
โอ้อาการมันเป็นแบบนี้
อืม
อืมท่านผู้ชมครับคนเฮานี่มันมันก็ มีเรื่องเร้นลับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวร่างกายของเฮาในสิ่งที่เพราะว่าคนเรานี่เกิดมาไม่เหมือนกันนะครับร่างกายมนุษย์คนเฮาแต่ละคนเนี่ยบ่คือกันเด้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ก็ที่มาถามข่าวถามข่าว แม่การให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนี่แหละครับผมกันเกี่ยวหลายๆเรื่องว่าห่างห่างจากวงการบัดที่นี่บังหันเลขออก แปดสี่สามกับหกหนึ่งละ
เออฝัน
บัดที่นี่คือ
ฝันเห็นเรือนสองหลังเฮ็ดบุญ ไฟโฮงเลย
เออ กันหกหนึ่งกับที่นี่ดิ
กะ เออ คันออกสามตัวน่ะ ไปบ่รอด
อืม
นี่มันได้แต่สองตัว
ที่นี่ฝันงวดที่แล้วลักษณะฝันฝันแบบไหนครับบอย เอฟ ซี เพิ่นฟัง
อั่น เรือนสองหลังนี่เฮ็ดบุญ
อ่า ครับ
บัดนี้ไฟสว่าง
อืม
ไฟสว่าง ป้านางก็ฝันฝันเกี่ยว
อืม
กูฝันเห็นเรือนมึงสองหลัง
อ่า
บ้านเลขที่มึงเท่าใด อันหลังเออ
หกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
กับสี่สาม
กับหนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
อืม
เอามันเข่าบนรางมาหมดได้เลย
ทั้งบนทั้งล่างเหรอ
แต่แม่ได้อยู่
ได้อยู่
นั่นครับผมท่านผู้ชม
บัดนี้คันได้ คันได้ คันออกทั้งสามตัวน่ะ
ว้าย
แบบแสนเลยบ่ต้องเอา
แมนแมนแมนว่าไงแต่ว่าใส่เต็มที่
บัด ใส่เต็มที่
โอ้
บัดนี้บัดสองตัวไปเล่นหยังร้อยคูณร้อยไปเบิ่งเข้าไป
อื ม อืม
มันสิได้หยังร้อยคูณร้อยได้บนล่าง
<laughs>
จ้ะ แม่นเดะ
ครับผม
ซื้อเบิดสี่ร้อยต่อสองตัวสามตัว
<laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ วันนี้วันนี้นี่หลังจาก ผู้ผู้ได้ฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้แม่ฝันหรือหรือปานางฝัน
แม่ฝันแล้ว บัดป้านางเข้าไปกูฝันเห็นมึงเรือนมึงเอาบุญพะนะ
เออ เออเออ
สองทั้งสองหลังไฟโฮงแจ้งเลยคนบักหลายหนึ่งบ้านเลขที่มึงเท่าใดพะนะ
เออ
หลังนอกก็สองหกหนึ่งหลังในก็หนึ่งสี่สามเลยซั้นน่ะ
ครับ โอ้ ลักษณะความฝัน
อืม
อืมฝันคล้ายๆกันบ่ กับปราบนางผู้นี้
อัน อันนี้ฝัน ฝันเห็นแต่ไฟโฮงซื่อซื่อ
แต่ไฟหง
เออ
แต่ผู้นั้นกับฝันคือกันฝันเกี่ยวกับเฮียนด้วยกัน
บ่บ่ว่าเห็นเออฝันเกี่ยวกับเรือนคือกัน
มันก็คล้ายๆกันโอ
คล้ายคล้ายกัน นั่นเดะ
้นะครับท่านผู้ชมวันนี้หลังจากเลขออกแล้วดีใจหำๆเลยเข่าเต็มๆโอ
โละ บ่รู้ว่าเลขออกตัวใดซ้ำ
้ นะครับท่านผู้ชม ก็สิเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับบัดนี้นี่หลังจากเลขออกแล้วเนี่ยเป็นจังไดเนี่ยเป็นหูบมีหยังมาซูนมีหยังอีกงอีกามาห้องบ่หรือจังได
บ่บ่ทันมา
บ่ทันมาเลยบ่
บ่ทันมาดอก
เดี๋ยวเรามาตาม แม่ก้านอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่ก้านเนาะว่าเพิ่นสิฝันบ่สิแบบใดสิมาบ่แต่มื้อนี้มาอัปเดตให้ร่างอย่างหน่อยก็โอเคนะครับเฮาได้เห็นแม่ก้าน
อืม
เพิ่นอยู่สุขสบายเออใครแน่
เออ
เออบางที เอฟ ซี แต่ละคนเพิ่นเป็นห่วงแม่
เออ
เป็นห่วงอยากให้เห็นอยากถามข่าวถามข้าวกันนะครับกับเกี่ยวกับแม่ก้านเนาะ
ขอบคุณหลาย ๆ
ว่าเป็นอยู่กินยังไงแบบใดแม่เขายัง เบิ่งหันนี่ บ่ได้ว่าเบิ่งหันหรอกก่อนแม่ก้านเพิ่นสิมาอยู่นี่เนี่ยอยู่บ้านเนี่ยก่อนสิเพิ่นอยู่กรุงเทพอยู่เนาะ ผมมาหาเพิ่นแทบ มือหนึ่งสองมือแน่ก็มาหาเพิ่นเงี้ยนหกได้อมื้อนี้
เออ <chuckles>
หญ้านี่เกิดบางอย่างหลายเด้หญ้าเกิดเต็มไม่ได้นี่เพิ่นสิทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะก็ลงไปนิดนึงแล้ว นะครับ ก็ที่มาถามข่าวถามข่าวเขาเจ้าถามโอ้ยนุ่มอาม มาหาแม่การนะถอปดี เออบางทีก็เลยบอกอาวินไอ้แม่การมันมาได้ยินมาแล้วเด้แต่ว่าก็บ่ฮู้บางทีก็มาหาปุ๊บก็บ่เห็น
อืม
อ่าก็บ่เห็นตกลงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไอ้เขียวกลับแล้ว
กลับแล้ว
กลับแล้ว
อืมบัดนี้ก็สิมาอยู่ดอกกลาง
อืม
ๆ เดือน
กลางๆเดือนปีใหม่เขาเนี่ย
กลาง ๆ เดือนนี่สิมาพาแม่ไปหาหมอ
ไปหาหมออีกไปหาหมอนี่ช่วงนี้สิไปหาหมอแบบแบบใดครับ
หมอเบาหวานโดยตรงเลย
เบาหวาน
เออ
เกี่ยวกับระบบประสาทบ่บ่เกี่ยวประสาทขึ้นไปหาบ่เกี่ยวกับระบบประสาท เคยได้ไปหาบ่
เขาก็จัดให้เทิงประสาทเทิงเบาหวานล่ะ
โอ
อืม
้ จะบอกได้เบาหวานขึ้นกันท่ายางไปหาไม่นี่เอาว่าไงคือจังแม่ว่าน่ะเบาหวานผ้ายาง
เออ
<laughs>
ไปกรุงเทพคือจั่ง จั่งใดจั่งย่างเตลิดเตะเลยไปเลยแหม
บ่ฮู้ตัวเจ้าของความบ่เรื่องใด
โอ๊ ย สิรู้อิหยัง
อืมนี่ครับ
ไปเรื่อยเรื่อยเลยแหม
หลงหลงลืมลืมผู้เฒ่าเป็นเรื่องธรรมดาครับหลงหลงลืมลืมอันนี้บ่ว่ากันนะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
กะ นี่แหละมาถามข่าวถามข่าวมี เอฟ ซี เป็นเป็นห่วง เป็นห่วงกันหลายบางหันขอก็
จ้าขอบคุณหลาย ๆ
พอดี ผมมาจากทางอื่น เออผมว่าจะโทรหามาอยู่เอ้าเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันนะห้าห้าพ่อเพิ่นห้าบ่พ่อเพิ่นก็เลยคิดเอ้าเพิ่นเห็นเพิ่นนอนอยู่เตียงก็เลยลงต้องเพราะว่าข่อยเอากล่องมาอยู่
อืม
พอดีเลยก็เลยเอาบ่ได้โทรหาทางถามมาวินบ่ได้โทรหาน้องนางบ่ได้โทรหาป้าต่อยเอาก็เลยว่ามาถามข่าวถามข่าวแม่การไปก่อนนะครับเพราะว่าป้าต่อยกับมาวินเพิ่นเคยบอกผมอยู่ว่าเดินไปถามข่าวแม่การไปแล้วเพิ่นบ่อยู่
อืม
ได้ยินว่าเพิ่นมาจังซี่แหม บางทีผมก็มาหากับบ่เห็นแม่อยู่คือกัน มันก็กินเหี่ยวไป
อืม
แต่มาเที่ยวนี้ก็เลยว่าพอดีมาทำธุระพอดีก็เลยเอ้าพอดีเจ้าของติดกล่องมาพอดี อ่าพอดีเห็นแม่เพิ่นนอนก็เลยโอเคถ่ายเลยนี่ผมก็เสือกกระเสื่องอยู่นี่ เนาะท่านผู้ชมเนาะเออแต่ว่างวดที่แล้วยังน้อยก็ได้อยู่เนาะหกหนึ่งสี่สามนี่เต็มเต็มอยู่เห็นว่าเพิ่นก็พ่อได้อยากได้ปนได้เกี่ยวเพิ่นอยู่เด้แต่เที่ยวนี้ปนบ่
<laughs> อืม
หรือปนหรือว่าปน
งวด งวดสองหลังนี่
เออ
ได้อยู่ แต่ว่างวดข้างหลังนี่มันออกตัวใด
แกงเลยบ่ นะ
บางหันออกตัวใด
ว่าให้มันลืมอีกเลย
อือ
เบิ้งหันออกแปดสี่สามกับหกหนึ่งที่แม่ได้เบิ้งหัน
เออเออ
เออแต่ว่า
บัดนี้
งวดงวดนางวดวันที่สิบหกสี่ฮอดเนี่ยแม่ฝันมันบ่ยังไม่ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
อืม
เออเดี๋ยวเพิ่นว่างวดงวดสี่สามกับงวดหกหนึ่งที่มันออกเบิ้งหันเนี่ยเพิ่นได้อยู่ อ่าคือแต่เต็มๆเขาว่าบ้านเลขที่แม่กันนี่สองหกหนึ่งหลังนี่เด้หลังที่ข่อยคุยนี่เจ้าต้นข้างหลังเจ้าเนี่ยแต่กันหลังข้างในอีก หนึ่งสี่สาม
อืม
อ่าเป็นบ้านเลขที่ของแม่การนะครับท่านผู้ชม กับฟังไว้เป็นแนวทาง เดี๋ยวผมจะมาตามต่อให้เกี่ยวกับแม่ก้านเพราะว่าแม่ก้านได้มาอยู่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมากับทางทีมงานนะครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูคืออย่างน้อยจะได้เห็นแม่ก้านว่าเออเพิ่นอยู่สุขสบายเนาะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนั้นเพิ่นก็โอเคอาการเพิ่นก็ดีขึ้น นะครับเออเฮาก็มาเว้ากัน
ก็ ก็ออกทั้งบนทั้งล่าง สามตัวน่ะ เอ้ย
สมมุติถ้าว่ามันแปดที่สามจะเป็นหนึ่งที่สามเนาะ
เออ
เต็มเต็มไหมเนาะ
เต็ม ๆ เลย
เสียงเนี่ยมันเป็นแปดอย่างน้อยก็ได้อยู่หรอกนะแม่เนาะอืม
เออ
อย่างน้อยก็ได้อยู่นะครับแต่ก็ วิจารณญาณในการรับชมเอานะครับขอให้โชคดี
อืม
สุขูสุขคนเดี๋ยวงวดนี้แม่ยังไม่ฝันมา
บ่
ถ้าแม่การฝันเดี๋ยวผมจะมากับทางทีมงาน ถ้าแม่การฝันจะมากับทางทีมงานก็จะมาถามอัปเดตอาการเพิ่นอีกเพิ่นเป็นยังไงแน่แบบใดแน่เฮาสิได้มาอัปเดตอาการเพิ่น
โอ๊ย บอกแหน่เด้อเบาหวาน <chuckles>
<laughs> เมียมันเป็นยังไงมันจะพายางดูอะไรได้ระวังสิวะ
ฮะ เออ ไปเตลิดเตะเลยเดะ
ของแท้เลย
จักเป็นหยัง เออ
โอ
เอ้อพาย่างบัดนี้คนถามมาก็ไปเตลิดเตะเลย
เบาหวานผ้ายางปฏิ อืม
สิไปหั้นไปนี่
ครับ
เว้าเป็นก้อนเป็นหยังเป็นหน่วยพู้นเดะ
ครับผม
เขาก็เชื่อตั่ว
อืม
บ่ได้ไปหล่อแหล่กับเขาแหม
แม่นอยู่แม่
เขาก็บ่รู้ว่าเราเป็น บัดนี้เราก็ไปเรื่อยเรื่อยล่ะ
ครับ
ไปทางนี้เด้อ ก็ไป
เอออืม
อืม
เดี๋ยวเราจังมาสอบสัมผัสเพิ่นอีกทีนึงว่า ห้าแม่การเพิ่นฝันห้าเพิ่นนอนอยู่จังซี่
อืม
เพิ่นสิมีมีหยังมากระซิบบ่สิมีได้ยินอีกามาฮ้องบ่เดี๋ยวเราถ้ารับชมรับฟังกันเอานะครับเพราะว่า แห่งแบบนี้นี่แห่งสิมีแนวมาซุ่นหรือว่าแห่งสิมี อีหยังมาสะกิดเฮาบอกเลขเฮาบ่มันก็บ่แน่เด้แม่
อืม อืม บ่แน่
บ่แน่เด้
อันอัน อัน ก็บอกเพิ่นอยู่ดอก
อืม
โอ๊ย แฮ่งทุกข์แฮ่งยาก แฮ่งบ่สำบาย
ครับ
อั่น อยากกินอยากทานนี่แหมเพิ่นเข้ากรรมนี่แหม
อืมๆ โอ
ก็เลย
้
อยากไปกินไปทานนำเพิ่น
อืม
อั่น ขอ อั่น ขออีกแหน่ ก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อื
บัดนี้ก็เห็นเรือนสองหลังเทอเร่อเทอเร่อเรียงกันลอยอยู่
ม อื
คิดเบิ่ง
ม
บัดป้านางก็ฝัน ค้านพะนะ
อืม
บ้านเลขที่มึงเท่าใด กูฝันว่าเรือนมึงเฮ็ดบุญพะนะ
อืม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 
ไฟโฮงอยู่พะนะทั้งสองห้ลังเลยพะนะ
โอ เออ เพิ่นก็มาถามสี่สามกับหกหนึ่งนี่แหละ
เออ
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลยล่ะ
โหท่านผู้ชมเอ้ย
ทั้งบนทั้งล่าง
อืมเต็มเต็มเลย
บัดทั้งบ่มีสอนำเดะ
บ่มีสอนนะพร้อม
เออ
อืม
งวดนี้ งวด งวด ทั้งบนทั้งล่างสอก็บ่มี
บ่แม่นว่าเอาหนุ่มอามคือบ่ทายงวดที่แล้วหั่นเพิ่นเพิ่นยังอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่เวลาข่อยมาปึ๊บบ่เห็นเพิ่น
อืม
เพิ่นจะอธิษฐานกันข้างนอกอธิษฐานกันในเฮียนเฮาก็เฮาเฮามายามที่เพิ่นบ่อยู่ นะครับบางทีข่อยมาแล้วเพิ่นบ่อยู่อ่านะครับแต่ว่ามื้อนี้นี่ได้มีโอกาสมากคือผมขี่รถไปไปทางอื่นแล้วก็กลับมาทางนี้พอดีนะครับเพราะว่าผมเลี่ยงเขาทำท่อกันอยู่ผมก็เลี่ยงได้มันเลี่ยงมาทางนี้พอเลี่ยงมาเสร็จปุ๊บเอาเจอแม่ก้านก็เลยว่าเอ้าก็ที่ไปถามถามข้าวถามข้าวพอดีเอากล่องมาพอดีถามข้าวถามข้าวแม่ก้านกันนะเออว่าเป็นยังไงยังไงแบบใดพอ เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอดเพิ่นถามหาหลายคนนี่แม่ คิดฮอดเพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดบ่ได้เห็นข่าว แม่ก้านบ่ได้ยินข่าวว่าเป็นยังไงอยู่แบบใดจังซี่แหมอยากสิรู้อาการ
อืม
เออเว้าเว้าแต่ให้ เอฟ ซี ฟังซื่อๆว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เด้อจังซี่แหมอ่า ก็เลยกลายเป็นมื้อนี้ได้มีโอกาสมาถามนี่แหละครับเพิ่นก็อยู่ โอเคแต่ว่าอาการก็ จักเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา คือเป็นจั่งซั้นเอ่ย
<laughs> เนี่ยเผลอๆเด้อ แม่ฟ้าวฝันนะแม่ <laughs> เผลอๆเด้อเนี่ย พอเขาสิมาทายเพิ่นเนี่ยนี่เพิ่นว่าลูกสิมากลางๆเดือนบ่
เออ
พอดีเลขมันออกมาล่ะบ่แม่นพอสิมาทายเพิ่นปุ๊บ อ้าวปิดเฮียนไปอาลาดอีก <laughs> นี่คือปัญหาผมเนาะแต่ผู้ชมนะเดี๋ยวสิให้เพิ่น ฝากมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับแม่ก้านนะครับคือแม่ก้านหรือว่าพายกระซิบหรือว่าได้ยินเสียงอีกาฮ้องบอกเลข
อืม
นะครับ
ลางเทื่อก็ฟังคือผู้เฒ่าเว้ากัน คนนั่งเว้ากันหลายหลาย โซเซโซเซ
เอายังยังแม่นอนยงสิเนี่ย ถ้าเว้าถึงบ่มีคนเล่นอยู่เนี่ยได้ยินอีหยังมาแปลกๆบ่
บ่ กลางวันบ่มี
บ่มีบ่
อือ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มัน
สมัยมาสิมาดึกตีสามตีสี่นี่ล่ะ
สิได้ยินบ่
สิได้ยินคนนั่งโซเซ
ที่ได้ยินคนอ๋อ
เออ ที่ว่าได้ลุกขึ้นนั่งเบิ่งน่ะ
แม่นบ่
อือ
จนเราได้ฟัง
คนสิโสกัน
ลุกขึ้นมาฟังเบิ่งเลย
เออ มาฟัง
บัดนี้กระทั่งที่ว่าคนบ่ได้อยู่แถวนี้บ่ได้เจ้าเสียงมันมาแต่ไส
เออ แต่เสียงมาแต่ไส โซเซโซเซกัน
โอ
เว้ากัน
้ นะครับท่านผู้ชม แสดงว่า หรือว่ามันยังมีแบบ เฮ็ดให้เฮากระวนกระวายหรือมีหยังเฮามาซูนเฮาบ่แม่คิดจั่งซี้บ่
บ่บ่มี
แม่นบ่
คือ คือ คือเรามาอยู่ที่แขกแหม
อืมๆ
จั่งใด
ที่ที่เจ้าที่
อือ เจ้าที่
ที่ที่ศาลเจ้าปู่ปู่เฮาปู่ขามเฮาเนี่ย
อื อ ๆ ๆเป็น
แสดงว่าแถวๆนี้เป็นบริเวณเพิ่นหมด
เป็นบริเวณเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมา
โอ้
เพิ่นขี่ม้าขี่
ได้ยินว่าแถวนี้แต่ก่อนที่ว่าแม่มาอยู่เนี่ย งูมันบ่หลายแม่นบ่
โอ๊ย บ่อยากเว้าเลย จนว่าหนุ่มอามเอ๊ย
อืม
ข้อยเลี้ยงควายเนาะ ข้อยเป็นเด็กน้อย ควายข้อยเจ็ดตัวไปเข้ากินมอนเพิ่นอยู่หั้น
อือๆๆ
ตะวันตกดินข้อยมาหามอนเพิ่นมุ่ยน้ายมุ่ยน้ายอยู่
ครับ
บัดนี้ข้อยไปไล่ออกมา
อืมครับ
ข้อยว่า โอ้ ที่หม้องนี้แม่นให้กูซื่อซื่อก็บ่มาอยู่เดะโอ๊ยว่าเลย
ก็บ่เอาโอ้
ปฏิเสธมาเลย
เพราะว่าที่หม้องนี้เนี่ย ถ้าเว้าถึงมันก็อยู่ติดกับปู่ขามเนาะมันเป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเขาว่านี่แต่กี้เขาว่างูบักอย่างหลายเดะงูงูหยังแหน่ส่วนใหญ่
งูสิงใหญ่ โตบักใหญ่เลยก็มี
เออ เออ
บักดำปื้อปื้อก็มี
เออแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันยังมีบ่แม่ยังยังอยู่บ่แม่แม่
งูสิงผ่านอยู่เดะ แต่ว่าหั้นบ่เห็น
ยังเห็นผ่านอยู่บ่
แต่ว่าบ่เห็นดอก แต่ว่าผ่านอยู่
อ๋อ
บักดำใหญ่เลย แต่ว่ามันสิอยู่หม้องใด
โอ้โฮ
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่
วงว่า ณปัจจุบันนี้แหละก็ยังมี
เออยังมี
อืมแล้วแล้วตามซอกเฮียนตอกข้างว่าเล็กๆน้อยๆตามที่ว่าออกออกจากปูไปบ่ไกลเนี่ยมีบ่แถวหมู่บ้านเฮาแถวเรียกคอลกะเลียน
ยังมี นั่นอยู่เรือนแม่เพ็ญเห็นบ่ เพ็ญขายโอวัลตินน่ะ
อาๆๆ
นั่นล่ะหม้องเพิ่นม้าง
โอ
มันเป็น เป็นเถียมอยู่หั้น
้
เพราะว่าเพิ่นลาดปูน
อืมๆ อืม
ลาดปูนบัดนี้น้ำเป็นโสกลง มันเป็นเถียม มันก็อยู่ตั่ว
ครับ
งูมันมักเถียมจั่งซั้นล่ะ
อืม อืมนะครับ
อือ ห้อง ห้องน้ำเก่าเพิ่น
อืม
เขาเห็นเรื่อยแต่อยู่พู้น อั่น อั่น นี่เรือนปลัดไชนี่
อือๆ
เห็นเขาไปห้องน้ำเลาตัวบักใหญ่
อืมนะครับท่านผู้ชมก็นี่แหละมาถามข่าวถามข่าวเพราะว่า
แม่น แม่นผู้อื่นเว้าสิบ่เชื่อเดะว่างูเข้าเรือนเพิ่น นี่แม่นปลัดเดะเว้า
แม่นบ่
อือ
รู้เลย
รู้เลย
โอ้ก็เอาเรื่องอยู่แม่
เว้าเรื่องอือ
อืมเอาเรื่องอยู่เพราะว่างูเนาะมัน
อืม
คือคือคือในความเป็นงูนี่ผู้ใดก็ย้านเนาะมัน
เว้ย บ่ว่าแล้วแม่นผิดบ่ผิดก็ลองเบิ่งเถอะเว้ย
อืม แม่น อืมมันเป็นยาวๆเป็นคือจั่งเราหยักแยงเนาะประมาณนี้เนาะ
<chuckles> เฮ้ย
อืมเอาแปลกเดะมันงูบ่ย้านเอ๊ยมันงูย้านมันที่ไอ้งูปอกงูปลาหรือเอียนเอิ้นนี่คือบ่ย้านเอ้ามันก็เรียกมันก็คือกัน
ไปจับมัน <chuckles> ไปจับมันกินเฉย <chuckles>
จะมากินเสยนี่แหละครับคือปัญหาเนาะมันก็เนี่ยของกินเนาะ
เออ อืม ลองกิน
ของกินเราก็ต้องหาด้วยของกินแม่นบ่ล่ะแม่ว่าถ้าของกินบ่ได้เราก็สิไปหาอิหยังเออของแบบนี้จังซี่แหมท่านผู้ชมเนาะ
อืม อันนี้นี่ทางเส้นนี้น่ะ
อืม
คันตันนี่ มีปัญหาเลย
หม้องนี้นะ
ค่ะ
โอ้หม้องหลังบ้านของแม่นี่หม้องนี้
นี่ นี่ทางไปนี่เออ
นี่เส้นต่อเฮานี่โอ้
ไปซอดดอนพุตานี่ทาง ทางม้า
โอ้
ทางช้างเพิ่น
ว่าให้เพิ่นเที่ยวเพิ่นให้เป็นทางเที่ยว
อือทางเที่ยวเพิ่น
อ๋อทางเที่ยว
ตัดต้นไม้ไผ่จั่งไผ่แหม ปลายมันแหม
อืมครับ
เราบ่สอแหม เพียงงัวเพียงควายแหม
อืม อืม
เดออกไปซื่อซื่อตั่วอาม
อืมแม่นอยู่
อืม
นั่นแหละ
ไปนอนจั่งซี้เต็งเราจนหันใจบ่ออก
แต่ว่า มาจั่งซี้ข้อยก็ดีใจเด้ท่านผู้ชมดีใจดีใจเรื่องได้เห็นแม่ก้านก่อนที่ว่าเออได้เห็นแม่ก้านแล้วเราก็อ่ามาถามข่าวถามข่าวเพิ่นนะครับได้เห็นแม่ก้านเอออย่างน้อยก็เออโอเคเพิ่นยังอยู่ <laughs> จังซี่แหม
อืม <chuckles>
จักเราสิไปอยู่แบบใดจั่งใดหลงๆลืมๆจั่งใดแบบใดข้อยเลยมาถามข่าวถามข่าวเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเพื่อให้หายคิดถึงให้หายคิดฮอดเอออย่างน้อยได้เห็นแม่ก้านแล้วอยู่ดีมีแรงเนาะเออไปได้ก็ได้เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานคือเก่า
เลี้ยงหลานคือเก่า
อืมโอ้ทางพุ่นแม่ไอ้ไอ้น้องหยังก่อนเนี่ย
อันดา
อันดาเนี่ยเดี๋ยวบ่แน่ครับผมเคยบอกถูกสามโตตรงมาแล้วนะอันดาเนี่ย
งวด
อันดา
งวดอิหยังน้อ งวดมันออกข้างล่าง
มานี่ลูก
สี่สามบ่ อ๋อ
เออ
จั่งใดจั่งไปเอา อั่น อั่น โพยเลขมาแหม
อันดาเนี่ยน้องอันดาเนี่ยโอ้บ่ธรรมดาเด้ลงมานั่งนี่แล้วบ่ธรรมดา
ไปเอาโพยเลขเก่ามาแหม
แม่นบ่
แม่ แม่เลขหั้นนะ
โอ้
บัดนี้เลยถูกข้างล่างนำ สี่สาม
โอ้นี่เพิ่นก็หลานแม่การครับผมแม่การก็เลี้ยงเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมโอ้อันนี้เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเด้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้ว
อือฮึ
อืมนะครับอันนี้มามาถามข่าวถามข่าวกับเกี่ยวกับแม่การนะครับเออกับน้องอันดาเป็นไงลูกมือเป็นหยังนี่
มือ อั่น สก๊อตไบรท์แหม
อ๋อสกอตไบอืม
อัน อัน ที่เป็นเส้นเส้นคือลวดนั่นแหม
ว่า มักเด็กตัวใด
เลขออกตัวใดเกาะลูก
ฮะ
ห้าหยังลูก
อีหยัง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเอาว่าเบิ่งเดียวเลขออกตัวไหน หนึ่งกับหยัง เฮ้ย <laughs> เบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมเบิ่งบ่ทันน้ำมานั่งนี่กันนะมานั่งนี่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  นี่อันนี้ร้านคือร้านแม่การ เอาเลขเอาตัวใด
เด็กออกตัวใด
อ่าอย่างอีก
น่ะตัวอีกตัวหนึ่งมันหยังลูก
ตัวใดตัวใด เบิ่งเอาเด้อ นะครับ
อันตอนมัน
มือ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 เป็นหยังลูกมือเป็นหยัง อ๋อสกอตใบบ่
อืม
คือหลานคือบ่เว้าลูกเว้าวะ
บ่ทันเว้า
บางหันก็ยังเว้าอยู่เด้เว้าที่ว่าเว้าชนะ
อันใด เว้าอยู่หั้นบ่ทันอันนี้ปานใด
อืม เอามันมันสิเอาตัวใดเว้าเบิ่งกันนะ
เลขออกตัวใดบอกแม่แหน่
เว้าเบิ่งเว้าเบิ่ง
เว้าเบิ่ง
เว้าเบิ่ง อะ
เว้าเบิ่งลูกไป
ไว้สูจะไปไปไปพูดกัน
หนีหนีทำไมมันกันน่ะห้วย
<laughs> อืม เนาะ หิวน้ำ เอาน้ำเลยน้ำ
ไปไปเอาน้ำมาไปเอาเอาเอาในตู้เย็นมาให้แม่นำเด้อลูกเด้อ
อืม เออ ครับหิวน้ำน้องอันดานะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นกะ เออเป็นร้านแม่การนี่แหละท่านผู้ชมร้านแม่การมีกี่คนก่อน
สี่
สี่คนวันนี้มาถามข่าวข่าวเนาะ เกี่ยวกับแม่การนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะกับ
โอ้เป็นเบาหวาน
กับฟังเออเป็นเอาไงเบาหวานผ้ายาง
บ่คือดอก อือ
จบข่าว <laughs> เออ
เทิงเบาหวานขึ้นตานำบ่คือ
เอาเป็นเป็นเบอร์เห็นหงเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้เห็นหงปะ
มันมัวเดี๋ยวนี้มัวเดี๋ยวมัวเดี๋ยวแจ้งแหมอามคือขี้ฝ้ามานี่ล่ะ
เออ
อืม
หรือว่ามันเป็นขีดตาเฮาล่างบ่ชัดบ่หรือว่าสะสมไป
มันหือมันเป็นอย่างเลยแหมเป็นม
เป็นอย่างเลยั
วๆไปเลย
ผมว่าเอาสิก็ก็ต้องเฝ้าล่างตาหรือ
อืมเป็นเส้น
ไปหลอกตาเด้อ
อืม
เฝ้าไปหลอกตาเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นไปนะครับท่านผู้ชมเนาะต้องรักษา
อืม
นำไปกันเนาะ
ลูกว่าสิขึ้นมานี่ล่ะ
อืม อืมนะครับ
พาไป
กะกะบ่มีหยังหลายครับผมท่านผู้ชม
จ้า
โอเคลูกครับองขอบคุณครับผมนี่อ่าบ่มีหยังหลายท่านผู้ชมเนาะก็ที่เป็นประมาณนี้ได้มาสอบสัมภาษณ์ แม่การนะครับก็คือด้วยความเป็นห่วง เออบ่ได้เห็นค่าหน้าตาเพิ่นโดนแล้วมีแต่คนถามหนุ่มอ้ามคือบ่ไปถ่ายแม่การนี่ข่อยสิไปถ่ายจังไดล่ะในเมื่อเพิ่นอยู่แต่กรุงเทพเพิ่นไปรักษาโตไปรักษาโตเกี่ยวกับระ ระบบเบาหวานแน่ประสาทประสาทเพิ่นแน่เพิ่นกันหลงหลงลืมลืมผู้เฒ่าน่ะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เทิงประสาทอือ
หลงหลงลืมลืม นะครับกะ เออดูความเป็นห่วงนั่นแหละนะครับ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าก็ให้ยาประสาทมารู้สึกว่าดีอยู่เดะ
ดีขึ้นบ้างไหม
อืม ดีขึ้น
อืม
ระบบประสาท
ดีขึ้นเป็นหูแบบว่าบ่หลงบ่ลืมหรือว่าโอ้
บ่หลงบ่ลืม แต่แต่กี้นี่เอาเงินไว้ไสแล้วเลยแหล้ว
ถ้าหลงลืมนะจบเลย
เออ จบเลย
เออ
บ่รู้คิดบ่ออกดอก
จบข่าว นะครับอย่าเสียงไว้หลายหลายล่ะทางพี่เนี่ย
เสี่ยงไว้หยังแต่บัดนี้คิดพ้อก็ไปเอามาคือเก่าล่ะอืมมันมันคันมันกลับมา
ฮะ อ๋อถ้าถ้ามันกลับมา
<chuckles> เดี๋ยวนี้แฮ่งบ่ติดถุงพอบาทล่ะ
<laughs> อืม นะครับท่านผู้ชม
ใช้ดีคือเงิน
อืมแม่นอยู่แม่ อืมเป็นไงแต่เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปแล้วแม่
เขาน้ำท่วมกะนองกะแนงเล่มได้สามศอก
<laughs> น้ำท่วมเพราะเมียเขาก็ให้น้ำท่วมอยู่ดอกเออเล็กน้อยเห็นว่าล่ะเออ
อืมแล้วก็เออ เขาจ่ายไปล่ะ
นะ
เขาให้แล้วไป
ยั่งแล้วครับยั่งยั่งยั่งครับผม
กับ อั่น
อืม
อิหยังเงิน เงินรอบ
จักหลบเอียงก็ก็ต้องเบิ้งแมนต้องไปถามมาวินได้มาวินหูดี
รอบสามนี่ มักแต่จั่งซี้ล่ะ จอบอยู่
จอบอยู่เห็นว่าท่านผู้ชมเนาะ
เออเออ
อ้าวโอเคครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้มาสัมผัสแม่การแล้วถ้าแม่การฝันแม่การบอกไว้เด้อ
เออ เดี๋ยวใกล้ใกล้ฮอดมื้อก่อน
ถ้าฝัน เดี๋ยวผมสิสินำมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี มาอัปเดตให้เบิ่งเลย
อืม
เดี๋ยวสิบอกครับพาทีมงานมาเพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้บอกทีมงานเลยเด้ผมผมผมก็ไม่ได้ตั้งใจสิดิ่งมาพร้อมเพราะว่าได้ยินข่าวว่าแม่มาอยู่บ้านก็เลยเอาแวะไปหาเล่าเบิ่งกันนะหาเล่าอยู่เฮียนถ้าบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังทีแหม
อือ ๆ
เออเบิ่งเพราะว่าแวะมาหลายทีแล้วเห็นบ่อยู่เฮียน
อืม
เออก็เลยว่าเที่ยวนี้ห้าฟุกฟุกอีหลีกับผมอ่าก็เลยว่าได้โทรบอกเลยนะครับท่านผู้ชมนะไปโอเคครับวันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับกับหนุ่มอาร์มคนเดิมผมมาสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยด้วยความเป็นห่วงแม่การมี เอฟ ซี หลายๆท่านซึ่งบอกว่าหนุ่มอาร์มให้ไปตามแม่การแน่แม่การเป็นอยู่อยู่แบบใดจังใดเออเป็นห่วงเล่าไม่ได้เห็นหน้าแม่การโดนแล้วนะครับนี่แหละคือแม่การ
คันมาหว่างหั้นได้เทิงบนเทิงล่างเดะล่ะ
นะครับท่านผู้ชม เออผมกับหัวว่าเพิ่นเพิ่นขึ้นมาอยู่แต่ว่าแต่ว่าบางกับมากับจริงอยู่ปุ๊บผมกับมาถึงมาถ่ายคลิปนี้กับบ่เห็นเล่าจังสิแม่เราอาจจะไปอยู่มึงไปหันไปนี่หาพี่น้องพี่น้องหรือไปหาหมอจังสิแม่บางช่วงจังหวะที่เพิ่นบ่พอเพิ่นนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าจังหวะนี้พอเพิ่นพอดีนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมเนาะนั่นแม่กันนะ
บ่ คัน คันมาหว่างหั้นได้เทิงบนเทิงล่างเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
ผมสิมาอยู่แต่ว่าบ่พอแม่
เออ
ได้มาอยู่ได้แม่แต่บ่พอเพราะว่า
เออติ
เพราะว่ามาวินกับมา
เออ เพราะว่าอั่นไปหาหมอ
ทุกคนเขาก็มาแต่บ่พอ แม่นไปหาหมอถ้าพ่อปุ๊บเนี่ยเผลอๆเนี่ยหมู่เจ้าได้หมดเลยได้สี่สามหกหนึ่งได้หมดเลยแม่นว่าแม่กันมา
แม่นเทิงบนเทิงล่างเลยล่ะ
แม่นอีนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมทางเพจหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ทางต่อต่อหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงเหมือนกันแล้วก็กดติดตามทางทีมงานด้วยมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำชาแนลบ่าวแพ็คชาแนลแล้วก็ทองแหล่คนเดิมนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมกลับมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ